สวัสดีครับ จากช่องบ่าวเดช JO2 Official ครับ เกิดอะไรขึ้นกับเวทีสาวน้อย ไม่น่าเชื่อ ว่าจะเกิดเป็นแบบนี้นะครับลำโพงทำไมมีสามชั้นด้านล่างนะครับ โอ้โหจอก็มีนะฮะ จอมีเหมือนเดิม ยิ่งใหญ่อลังการเหลือเกิน ไม่น่าเชื่อ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นแบบนี้ มาดูกันครับ เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นครับ นี่ครับลำโพงมีสามชั้นอย่างนี้นะฮะโอ้โหไม่น่าเชื่อว่าจะเกิดอะไรขึ้นวันนี้มาเลยนะฮะ มีจอนี่นะฮะ ตอนนี้ไฟติดเรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกอย่างพร้อมนะฮะ LED ขึ้นขาหน้าพร้อม ครับพร้อมเวทีพร้อมนะ ใครยังไม่มานะครับ มาเลยนะ อากาศเย็นสบายครับ อลังการงานสร้างครับ
ไปไปไป
เจ้าอะไร
ขวาออก
เจ้าอะไรขึ้นนะฮะเจ้าอะไรขึ้นใหม่ไฟเหรอ
ไปเอกไปเอกไปเอกขวาออกไปตรงไปขวาออกไปขวาออกไปอ่าเออตรงมา
นี่ครับ ทุกอย่างพร้อมนะฮะมิกพร้อม ร้านค้าเพียบนะฮะ
ซ้ายเข้าซ้ายมาเลยมาตรงมาตรงมา
ไฟพร้อม นี่ครับเกิดอะไรขึ้นนะกับเวทีสาวน้อย <coughs> ยิ่งใหญ่อลังการครับ คืนนี้มาเลยนะฮะ ตอนนี้รถไฟทุกอย่างพร้อมนะเวทีพร้อม <coughs> ห้องน้ำมีให้นะครับ ห้องน้ำนู่นนะฮะมาตรงนู้นแล้วนะฮะห้องน้ำมีห้องน้ำบริการครับ บริการร้านค้านะครับ เพียบเลยนะฮะ มีห้องน้ำพร้อมนะครับ สุดยอดจริง ๆ นะครับ ร้านค้ามากมายวันนี้นะฮะ ทุกอย่างพร้อม ลำโพงวันนี้สุดยอดจริง ๆ นะครับ มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปมากมาย ไฟประดับนะฮะจอ วันนี้ชมฟรีครับมาเลยฮะ อากาศดีเย็นสบายครับมาเลยนะฮะ มิกพร้อมนะฮะทุกอย่างพร้อม ไฟประดับพร้อมแล้วนะครับ วันนี้ล้อมสังกะสีนะฮะไม่ต้องกลัวนะฮะ ล้อมสังกะสีหมด ที่กว้างขวางครับ มาเลยนะฮะมีจอให้ชม วันนี้แปลกขึ้นเยอะนะฮะจอ ลำโพงนะครับ มากมาย ตอนนี้ก็เอาไฟส่องหน้าขึ้นนะครับเอามอนิเตอร์ขึ้นครับ นี่นะฮะเอามอนิเตอร์ขึ้น ห้องน้ำบริการทั้ง ฟรีนะฮะมีห้องน้ำ มาบริการครับทุกอย่าง สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ อย่าลืมนะครับวันที่17หนังขายอ้อนะครับ